สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาพระชุดไตรภาคีนะครับ ปี 2515 พิธีจักรพรรดิ พุทธสมาคมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาให้ชมกันนะครับ <coughs> พระชุดไตรภาคีปี 15 นะครับ เป็น พิธี จักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกนะครับ พี่เพื่อนๆนะครับ วันที่ 19 ถึง 20 มกราคม พ.ศ. 2515 นะครับณวิหาร พระพุทธชินราชนะครับ วัดพระศรีรัตน มหาธาตุนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่อันนี้คือพระชุดไตรภาคีนะปี 2515 เป็นเนื้อ นวโลหะนะครับ มวลสารก็จะมี เป็นชนวนของพระกริ่งนะครับ ชนวนของพระกิ่งนเรศวรนี่แล้วก็ โอ้เยอะแยะมากมายนะครับนี่ องค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ อันนี้จะเป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับ อันนี้จะเป็นพระพุทธศรีศาสดานะครับ เนื้อนวโลหะ อันนี้ผมไปเลี่ยมมา ชุดนี้เลยเลี่ยมแบบนี้นะครับเลี่ยมแบบนี้จะได้ใส่เป็นชุด นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังมีกระดาษติดนะครับ เพราะว่าดึงออกจากกระดาษ พระแบบนี้เขาจะอยู่ในกระดาษนะเป็นชุดนะครับ นี่เป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับ กระดาษก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ครับนี่ คือ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ติดอยู่ในกระดาษดึงออกมา นอกจากชุดแบบนี้แล้วก็จะมีเป็น นางพญาก็มีนะครับอย่างเงี้ยนี่ ปี 15นะครับนี่ ประมาณนี้นะแต่ว่าของผมเป็นแบบนี้นะครับ เลยเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆชม นะครับ แล้วก็พิธีใหญ่มากนะครับ เกจิมาปลุกเสก โอ้เกจิเพียบนะครับ พี่ๆเพื่อนๆเกจิปี 15ยุคปี 15สุดยอด มาหมดนะครับ มาหมดเลยนะครับทั่วประเทศก็อย่างเช่นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ย หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อหอมวัดซากหมากปู่สุขโพไซทอง พ่อพิงวัดโบสถ์พ่อมุ้ยวัดดอนไร่พ่อถิ่นวัดป่าเลไลนี่พ่อกี่วัดหูช้าง หลวงพ่ออุตมะพ่อเนื่องวัดจุฬามณีพ่อแพร วัดพิกุลทองหลวงพ่อเกษมลำปางสุสานไตรลักษณ์ หลวงพ่อโอดนี่นะครับแล้วก็หลวงพ่อกวยวัดโกศิตารามนี่มาหมด หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดูฉิมพีนี่ หลวงพ่อเส่งวัดกัลยา หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับอาจารย์นำวัดดอนศาลา พ่อคงวัดบ้านสวนหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอย แล้วก็โอ้เพียบนะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นี่ แล้วก็เกจิที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ ทั่วประเทศนะครับพิธีใหญ่มากๆถือว่าเป็น พิธีที่ยิ่งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ปี 2515 นะครับ พระชุดไตรภาคีนี้ไม่ได้หาง่ายนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ถือว่าหายากนะครับ ราคาก็เล่นหากันอยู่ก็ราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับไม่สูงนะครับ ราคาปกติก็อยู่ที่ แล้วแต่สถานที่แล้วแต่มือดีกว่านะครับ อยู่ที่ 2,000 ขึ้นไปนะครับ 2,000 จนถึง 5,000 แล้วแต่ พระไม่มีราคาตายตัวนะครับอยู่ที่ความพอใจ ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะครับพี่ๆเพื่อนๆก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากนะครับที่หายากแล้วก็น่า สะสมนะครับน่าสะสมอันนี้ผมก็เลย มีชุดนี้ก็เลยเอามาให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่เขาเรียกว่าพระชุดไตรภาคีนะครับปี 2515 นะครับจังหวัดพิษณุโลก สุดยอดครับบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับเดี๋ยว พบกันใหม่คราวหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ